รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจ ใจเดียวกันให้มันดี สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดี คิดดีแลนด์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้เรามีข่าวสารงานกาชาดประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า งานจัดขึ้นวันที่ แปด ธันวาคมถึงวันที่ สิบแปด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สวนลุมพินีกรุงเทพมหานครมาฝากคุณผู้ชมค่ะ ภายใต้แนวคิด เก้าทศวรรษร่มพระบารมี สดุดีสภานายิกาสภากาชาดไทย
ค่ะวันนี้นะคะอยู่ในร้านเพื่อนพึ่งพา ที่งานกาชาดนะคะที่สวนลุมนะคะร้านของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยก็จะมาเปิดในงานกาชาดทุกๆปีโดยเราก็มีผลิตภัณฑ์ต่างๆของผู้ที่ประสบภัยหลังจากน้ำท่วมแล้วนะคะก็จะเป็นผ้าทอมี งานเกษตรงานหัตถกรรมของผู้ ที่ฟื้นฟูหลังประสบภัยอยู่ในร้านเพื่อนพึ่งพานอกจากนั้นสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้สำหรับงานกาชาดก็คือเกมซึ่งจะลุ้นรางวัลรับโชคกันนะคะปีนี้ทางร้านเพื่อนพึ่งพาเรามีเกมตักไข่ให้โชคนะคะซึ่งตั้งแต่วันที่แปดถึงวันที่สิบแปดนะคะสิบเอ็ดวันเนี่ยเราจะไม่มีการเหลือของกลับเลยทุกวันก็คือประธานแต่ละวันจะเปลี่ยนไปของรางวัลนี้จะนำมาวันหนึ่ง ห้าพัน ชิ้น แปดพัน ชิ้นแล้วทุกอย่างก็คือต้องออกออกสลากให้หมดใครที่ซื้อบัตรสามสิบบาทเข้ามาเนี่ยค่ะเขาก็มีสิทธิ์ลุ้นตั้งแต่ของใหญ่จนถึงของเล็กนะคะของใหญ่ก็มีทั้งสร้อยคอทองคำโทรทัศน์สีห้าสิบห้านิ้วห้าสิบนิ้วสี่สิบนิ้วแล้วแต่เจ้าภาพแต่ละวันรถจักรยานนะคะแล้วก็ยังมีตู้เย็นมีไมโครเวฟมีพัดลมมีเครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วก็สารพัดค่ะถ้าคิดว่าเข้ามาในร้านเพื่อนพึ่งพาท่านจะได้สิ่งที่ท่านอยากได้แล้วก็ควรจะต้องมาทุกวันด้วยเลยนะคะเพราะว่าทุกวันรางวัลไม่เหมือนกันเพราะประธานแต่ละวันก็จะจัดสรรของมาไม่เหมือนกันค่ะหากว่างผ่านมาแวะนะคะงานกาชาดแวะร้านเพื่อนพึ่งพาค่ะมากับเกมตักไข่ให้โชคค่ะแล้วก็มาอุดหนุนสินค้าผลิตภัณฑ์ของเพื่อนพึ่งพานะคะขอบพระคุณค่ะยังไงก็ตามกาชาดช่วยเราเราช่วยกาชาด เราก็จะ ตอบแทนคุณแผ่นดินได้ด้วยการช่วยกันในสังคมไทยนี่แหละค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศนะครับงานของกาชาดนะครับ ซึ่งได้จัดตั้งแต่ แปดถึงสิบแปด นะครับ เพราะฉะนั้น ก็อยากเชิญชวนนะครับ ทุกๆท่านที่ยังไม่ได้มา ก็อยากให้ได้มีโอกาสได้มาทำบุญคืนผืนแผ่นดินเกิดนะครับ เพราะฉะนั้นทุกๆท่านที่ได้มีโอกาสได้เดินเข้ามานะครับ ในสินค้าราคาที่เป็นกันเอง แล้วก็ยังมีการจับฉลากตักไข่พาโชคนะครับ ที่ สามารถมีของรางวัลนะครับ วันต่อวัน แล้วก็จะมีประธานหลายๆประธานนะครับ ที่ นำของมามอบนะครับ ซึ่งเป็นของรางวัลใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็นทองคำทีวี หรือแม้แต่เครื่องไฟฟ้า เครื่องอุปโภคบริโภคเป็นรางวัลใหญ่ๆ ซึ่ง จัดวันต่อวันนะครับ ของทุกๆอย่างเราระบายออกทุกๆวันนะครับ สิ่งที่ทุกๆท่านได้เสียสละมาทำบุญคุณผืนแผ่นดินเกิดนั้นนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับ เมื่อ รายได้ทั้งหมดไม่มีการหักค่าใช้จ่ายนะครับ รายได้ทั้งหมดทุนเกล้านะครับ รายได้ทั้งหมดนี้นำไปช่วยเหลือประเทศชาติสังคมส่วนรวมนะครับ เวลาเกิดอุทกภัย เกิดวาตภัย ไฟไหม้น้ำท่วมแผ่นดินไหว หรือเกิดโรคระบาดนะครับ เขาจะมีถุงยางชีพ นะครับ แล้วก็มียารักษาโรค มีข้าวสารอาหารแห้งนะครับ ส่งไปยังทุกๆที่ที่เกิด อุทกภัยหรือเกิดภัยพิบัติกับประเทศชาติบ้านเมือง เพราะฉะนั้นนะครับ ทุกๆบูธรวมจนถึงบูธเพื่อนพึ่งพายามยากนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่ช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือประเทศชาติ เพราะฉะนั้นทุกๆคนที่ได้มีโอกาสได้มาทำบุญคืนผืนแผ่นดินเกิดนั้น ถือว่าทุกคนได้เกิดมาแล้วได้สร้างคุณค่าในชีวิต ได้ให้กำไรชีวิตกับตัวเองอย่างน้อย สิ่งที่เราได้ทำจะมากจะน้อยก็แล้วแต่ที่ทุกคนได้มาร่วมกันทำถือว่าทุกๆคนนั้นได้เสียสละ และได้ทำในสิ่งที่ดีเพื่อตอบแทนคุณผืนแผ่นดินเกิดนะครับ เพราะฉะนั้นยังเหลือเวลาอีกนะครับ อีกวันสองวันสามวันยังสามารถที่จะเดินทางมานะครับ มาร่วมในงานกาชาดที่สวนลุมได้นะครับ ยังไงก็ขอเรียนเชิญทุกๆท่านเลยนะครับ มาทำบุญคืนผืนแผ่นดินเกิดด้วยกันนะครับ ผมก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นประธานบุญนะครับ ดร.เอกกิจนารายณ์รักษา และดร.นิชาภาสิงห์ณรงค์นะครับ ที่ได้ร่วมกันเป็นประธานหนึ่งวันนำของมาจับฉลากนำไข่พาโชคนะครับ เพื่อที่จะนำรายได้ทั้งหมดทุนเกล้าแล้วก็ทำบุญคืนผืนแผ่นดินเกิดร่วมกัน เพราะนั้นก็ขอเชิญเชิญชวนทุกๆท่านที่ยังไม่ได้มายังเหลือเวลาอีกวันสองวันสามวัน สามารถ เดินทางมาได้เลยนะครับ มาร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับมูลนิธินะครับ อาสาเพื่อนพึ่งพานะครับที่มาจัดกิจกรรมสนุกๆนะครับในงานกาชาดครั้งนี้นะครับแล้วก็ เงินทั้งหมดนะครับที่จาก การจัดบูธนะครับแล้วก็เกมต่างๆเนี่ยนะครับก็จะไปสมทบทุนนะครับเกี่ยวกับ ประโยชน์เพื่อสังคมต่างๆนะครับของทางมูลนิธินะครับก็รู้สึกดีนะครับที่ได้มาร่วมเล่นเกมกับทางมูลนิธิแล้วก็ลูกสาวก็ได้รางวัลใหญ่นะครับก็ยิ่งสนุกใหญ่เลยนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณมากครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมนายโย่งครับ
ผมณนงค์ครับ
อ่า
ครับนพวงครับ
พวกเราสามนาวันนี้เป็นวันที่ สิบ ธันวาคมพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเราได้มาที่ บูธในงานกาชาดของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากนะครับสภากาชาดไทย แล้ววันนี้ดีใจมากที่ได้มีโอกาสมาร่วมบุญขอบคุณนะครับที่ให้โอกาสพวกเรามาร่วมบุญใหญ่นะก็เห็นผู้คนเยอะแยะเราก็ชื่นใจนะครับเพราะว่า เงินที่เราได้มาเล่นเกมหรือว่าตักไข่ในบ่อเงินบ่อทองเนี่ยก็จะนำไปช่วย
ครับผมนำไปช่วยคนที่กำลังได้รับความเดือดร้อนนะฮะวันนี้อาจจะเป็นคนอื่น หรือไม่ก็อาจจะเป็นญาติของท่านแต่วันข้างหน้าไม่แน่ อาจจะเป็นตัวท่านเองก็ได้ เพราะฉะนั้นเราก็
อ่า ใช่
สะสมบุญกันเข้าไว้ก่อนนะครับ
ใช่ผมเป็นไงครับนพวง
วันนี้ไม่ใช่พวกเราอย่างเดียวนะครับก็ท่านพี่น้องชาวไทยทุกท่านที่มาร่วมงานวันนี้ อิ่มบุญอิ่มกุศลไปทั่วหน้าเลย และยังได้รางวัลกลับบ้านด้วย
ครับผมขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงานและได้เห็นรอยยิ้มของทุกท่านเราก็ชื่นใจอิ่มบุญแล้วก็อิ่มใจด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ร้อยแปดพันเก้าเราคิดไป คิดหมดทุกเรื่องเปลืองหัวใจ ขอปล่อยทุกอย่างวางเอาไว้ คิดแต่เรื่องหนุกสุขหัวใจ คิดถึงเธอเหลือเกิน ความคิดนี้ดีที่สุด คิดถึงหมดหัวใจ